ถ่ายแล้ว เออ มันหมุนยังไงวะ เออเออได้แล้ว
เขียวจนเปรี้ยวกามอ่ะ และถ้าอายุสี่สิบเคี้ยวยังไง อะไรนะ
เดี๋ยวไม่มีเพื่อนร้องไห้
ตอนนี้หนาวมาก อากาศแบบหนาวมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป
สนามบิน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นขาพี่คะ ถ้ามัน ยี่สิบสามจุดห้า หนูต้องเอาออกไหมคะ
อ่า อันนี้สามารถคุยกับสายการบินได้
กำลังจะไปไหนคะ
ก็เมื่อกี้นะคะ กระเป๋าเกินนะคะ เราก็เลยต้องยกเข้ายกออก ยกเข้ายกออก ยกเข้ายกออกนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เผลอหัวเราะใส่หน้าไปนิดนึง <laughs> เรากำลังจะไปตรวจ เอ ที เค สำหรับ
สำหรับบินไป Norway
ใช่ ใช่ค่ะ นี่นะคะ เราก็มีเพื่อนสองคนนะคะ มาเป็น assistant นะคะ
Assistant
<laughs>
โอเคได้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 โอเค โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ข้าเข้าไป ตรวจโควิดอยู่นะ
เราได้ผลโควิดมาแล้วนะคะ It's negative นะคะ My uh, my COVID test is negative so so happy.
นั่นค่ะนะคะเพื่อนเรามานะคะ ไม่ต้องร้องนะคะนู่นนะคะ เออแต่งตัวเวอร์จริงเวอร์กว่ากูอีกถ่ายนะ เออ มันหมุนยังไงวะ เออเออได้แล้ว
อ่าเนี่ยนะ
ใครอยากตัวเล็กปะ
นี่นะคะเพื่อนมาส่งนะคะ นี่เมย์นะคะ นี่นาดานะคะ นี่แก้มนะคะ นี่เก๋นะคะ นี่เอิญนะคะ แล้วก็นี่เอมี่นะคะ นี่นะคะน้าเรานะคะ Hi อันนี้นะคะยายเรานะคะ Hi Hi
ฮะ
Hi
ทำอย่างเงี้ย
อ่านี่นะเรานะคะ โดนทำร้าย โดนทำร้าย
นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคนที่ใส่ชุดเต็มมากับเราสองคนนี้นะคะ อะไรนี่ชุดปกติ อ๋อนี่ปกติ โอเค อันนี้ชุดอยู่บ้านค่ะเขาเรียกว่าให้เกียรติคนที่ อ๋อ แล้วแล้วดู
ได้นะรู้ยัง
ใช่โฮลิขีดเราสร้างด้วยตัวเองได้บ๊ายบายไปแล้วนะ จะไปหาอะไรกินแล้ว แล้วก็เดินกลับ Don't cry don't cry baby
มึงอย่าพูดดิ
เออไปนั่งไปนั่ง
บายบาย บาย อะไรนะ
เดี๋ยวไม่มีเพื่อนร้องไห้
เรา ร้องเป็นเพื่อนกันหมดทุกคนเลยยายก็ร้อง ไม่เห็นหรอก ร้องไห้เป็นเพื่อนเหรอ
อืม
เออ ตอนนี้นะคะเราก็ ยืคือแบบชุดมันหนักแล้วคือแบบใส่ในกระเป๋าไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้อง pack like this นะคะ อันนี้ทุกคนกำลังจะมาส่งเราเพราะว่าเราได้ boarding pass แล้ว แล้วก็กำลังจะขึ้นนะคะ
อ่าเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรถึงบ้านเดี๋ยวโทร โทรไลน์กลุ่มไหม
หนูก็คิดถึงนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่า
โอเค ถึงแล้วโทรมา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเข้า gate แล้วนะคะ แล้วก็เราต้องไปที่ gate ซี สิบ นะคะ ซึ่ง เราก็หา เราก็กำลังเดินมานะคะ คือร้อนมากค่ะ คือแต่งตัวแบบใส่เสื้อกันหนาวสองชั้น ตอนนี้นะคะเราก็รอ gate เปิดนะคะ แล้วก็มาเล่นอะไรนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตนะคะ ก็คือแบบมันก็เงียบเหงาอยู่นะ นิดนึง แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ต้องใส่แมส ก็ตื่นเต้นอะ ตอนนี้ถึงเยอรมันแล้วนะคะ คือ เมื่อกี้คือรีบวิ่งมาเพราะว่า คือเครื่องมัน land แล้วใช่ไหม แล้วชาดันไปปวดฉี่ตอนที่แบบเครื่องมัน land อยู่แล้ว แล้วระหว่างที่ทุกคนเอาแบบ baggage แบบ เอา baggage ตัวเองอะ ชาก็ อั้นฉี่แบบปวดมาก อัปเดตว่า gate ไกลมากแบบมาก มากจน จนเหนื่อยแล้ว ออกมาแล้ว มามี มามี มามีมาอยู่ใน vlog หนูหน่อย
ฮะ
หนูลง YouTube Hi
Hi.
I made it. มีเรื่องเล่าให้ฟัง
Okay.
This is my mom. Is it cold, Mom?
Yes, very cold now.
Yeah, really cold right now. And this is my luggage, two luggage. And this is my handbag.
Yeah, good. So cold. ตอนนี้นะคะเราก็แวะห้างเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาซื้อของใช้ส่วนตัวนะคะ แม่ก็ไม่ถอดแมสเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้หนาวมาก อากาศแบบหนาวมาก เป่าแล้วมันมีควันปะ ไม่มีเนาะ ไม่มีอ่ะ
เปิดเปิดเปิด อะไรอ่ะ แล้วเปิดไฟด้วยไม่บอกเลย สวัสดีครับ อยากจะโดนอยากโดนฉันไง